สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงถ้าหนูขายแล้วพี่จะซื้อหนูปะตอนนี้อยู่กับกำไรใจดีเหมือนเดิมนะคะ และแน่นอนค่ะ วันนี้รถที่กำไรจะนำมาเสิร์ฟให้ทุกท่านชมก็คือรถ BMW Z4 E89 ด้านหลังกำไรนี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลย ต้องบอกเลยนะคะสำหรับ Z4 ที่กำลังนำมาเสนอให้ทุกท่านชมกันวันนี้นะคะ เป็นรถ BMW Z4 E89 ตัว S-Drive เครื่อง 2.3 เป็นรุ่นพิเศษตัวท็อปเลยนะคะ และนอกจากนี้เขายังมีการ service maintenance ทั้งคันมาแล้วมูลค่า 200,000 กว่าบาทกันเลยค่ะ ต้องบอกว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถของเจ้าของโชว์รูมใช้เองอีกแล้วค่ะ เรียกว่าดูแลรักษาอย่างดีใครได้ต่อไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะสำหรับสภาพด้านหน้าตัวรถนะคะ ในเรื่องของริ้วรอยสีนะคะ ต้องบอกว่าเรามีการดูแล service เรื่องสีไปเต็มระบบแล้วค่ะเหลือแค่ขัดสีเคลือบแก้วเท่านั้นนะคะ รถคันนี้มาในสภาพที่สวยพร้อมใช้ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟส่องสว่างด้านหน้าก็สามารถใช้งานได้เต็ม 100% นะคะ และมาดูในส่วนของยางกันค่ะสำหรับยางตัวนี้นะคะ เป็นยางล้อแม็กขอบ 19 ตรงรุ่น Z4 ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ เรียกว่าเป็นยางคุณภาพดีชั้นนำจากแบรนด์เวกเลสด้วยค่ะเอาละค่ะสำหรับในส่วนต่อมานะคะก็ไม่จะพาทุกท่านเนี่ยไปชมในส่วนของภายในตัวรถ Z4 คันนี้กันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมที่ภายในตัวรถนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยโฟกัสที่ซอกในเหมือนเดิมค่ะ ว่าสำหรับรถคันนี้นะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะคะ ซอกในเดิมจากโรงงาน สภาพของแผ่น scuff plate นะคะ ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่สวยริ้วรอยการใช้งานแทบไม่มีเลย และแผ่น scuff plate ของตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านเรียกว่าทำให้รถนะคะ ดูสง่าดูขรึมมากด้วย และไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันค่ะ เป็นเบาะหนังสีแดงทั้งคันค่ะ ตัดสลับกับคอนโซลสีดำที่ทำให้รู้สึกเรียบหรูดูดีนะคะ แล้วก็ดูขรึมสปอร์ตไปในตัวค่ะ รถคันนี้เป็นหลังคาแข็งสามารถเปิดประทุนได้ เดี๋ยวกำไรจะเปิดประทุนให้ทุกท่านชมกันนะคะ นี่ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับรถ Z4 E89 คันนี้เนี่ยระบบไฟฟ้าที่เปิดปิดประทุนสามารถใช้งานได้ 100% เต็มสมบูรณ์ทั้งคันค่ะ ยังรวมถึงระบบไฟฟ้าที่อยู่ภายในตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการปรับเบาะต่างๆ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอด้านกลางนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ อยู่ในสภาพที่ firm สมบูรณ์พร้อมใช้มากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ภายในรถคันนี้นะคะ ยังเป็นปุ่ม Push Start Stop มีแผ่น Metal Sheet อยู่ด้านหลังพวงมาลัย และยังเป็นพวงมาลัย multifunction ที่รองรับการใช้งานที่สมบูรณ์แบบและสะดวกสบายค่ะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 125,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองเป็นเลขไมล์ที่ผ่านการใช้งานจริงนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นกุญแจ keyless แล้วนะคะ ก็คือสามารถเสียบกุญแจแล้วก็กดปุ่ม push start stop ได้เลยค่ะ เรียกว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการสตาร์ทรถเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะการปิดประทุนปิดได้ไวมากเลยค่ะ เรียกว่าเราสามารถปิดและเปิดประทุนในขณะที่เราขับขี่ได้ด้วยนะคะ ในเลขไมล์ที่ทางเขาเนี่ยกำหนดไว้ก็สามารถกดเปิดปิดได้ เดี๋ยวกำไลจะพาทุกคนนะคะ มาดูในช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอยากให้โฟกัสที่สภาพไฟท้ายนะคะ เพราะว่าหนึ่งอย่างที่กำไลอยากจะให้ทุกท่านที่สนใจจะซื้อรถที่เป็นรถ used นะคะ โฟกัสที่โครงสร้างตัวรถการ maintenance ตัวรถนะคะ แล้วก็สภาพตัวรถค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการที่เลือกซื้อรถได้คุณภาพมากที่สุดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังตัวรถกันเลยนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่รองรับหลังคาแข็งนะคะ ในขณะที่เราจะเปิดประทุนรถ ซึ่งเราสามารถเปิดและปิดได้เพื่อความสะดวกสบายในการเก็บสัมภาระนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ อยู่ในสภาพที่โอเคมากๆเลยนะ นี่เปิดให้ทุกท่านดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองนะคะ เป็นพรม1ชั้นเราก็ยังมีครบอยู่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีอาการฝืด ไม่มีอาการชะงึกชะงัก และไม่มีอาการขัดใดๆนะคะ คือสามารถใช้งานได้สมบูรณ์ 100% เต็มเลยสำหรับแผ่นรองหลังคาแข็งด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของห้องเครื่องตัวรถคันนี้ดีกว่าค่ะ ว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกันมาหรือเปล่า เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องตัวรถ Z4 E89 คันนี้กันดีกว่าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบ 2,300 ซีซี เครื่องแน่นขับสนุกนะคะ ที่สำคัญอยากให้ทุกคนโฟกัสนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นซอกในเดิมจากโรงงานแผ่นกันความร้อนเดิมอยู่ครบ ซีลยางยังอยู่ครบนะคะ และที่สำคัญค่ะมีการ service ชุดใหญ่ไฟกระพริบไป 200,000 กว่าบาททำอย่างดีนะคะ เพราะว่าเจ้าของโชว์รูมใช้เองกำไลย้ำอีกครั้งเลยค่ะว่าสำหรับรถ BMW Z4 คันนี้นะคะกำไลขอสงวนขายในราคา 1,790,000 บาท ราคาอาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่สูงกว่าที่อื่น แต่ขอให้โฟกัสนะคะว่ารถทุกคันมี story การใช้งานที่แตกต่างกันออกไป ถ้าได้คันนี้เนี่ยดูที่มาที่ไปดูการ service ดูการ maintenance กำไลรับรองว่าคุ้มค่าแน่ๆนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0852504444 ได้เลยค่ะ หรือ LINE @300 Garagelife และนอกจากนี้คันนี้เนี่ยยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 1,290,000 บาทด้วยค่ะ ผ่อนได้สูงสุดถึง 5 ปี ค่างวดอยู่ประมาณ 25,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ออกรถที่เรานะคะ เรายังฟรี warranty เครื่องเกียร์ส่วนควบ ECU 32 รายการตามบริษัท warranty รับประกันให้คุณ 10,000 กิโลหรือว่า 1 ปีเต็มนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยเรายังแถมพิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้าทาง 300 Garagelife ไม่ว่าจะเป็นการขัดสีเคลือบแก้วสปาห้องเครื่องสปาภายในนะคะ เปลี่ยนของเหลวให้เต็มระบบอีกด้วยค่ะ ใครที่ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับท่านไหนที่ดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่วงถ้าหนูขายและพี่จะซื้อหนูปะให้กับกำไรใจดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกำไรก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างยางเวกเลสนะคะแล้วก็ฟิล์มเซรามิกจากเบาฟุ้งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ